บริษัท Indorama Ventures จำกัดมหาชนนะครับ เป็นหนึ่งในบริษัทระดับโลก ที่ดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นกลาง และขนสัตว์ครับ ก่อตั้งโดยนายอาโลกโลเฮีย นักธุรกิจชาวอินเดียครับ โดยบริษัท Indorama Ventures นะครับดำเนินธุรกิจอยู่ สาม หลักครับ หนึ่ง วัตถุดิบทางเคมี สอง พลาสติกโพลีเอสเตอร์ สาม เส้นใยสังเคราะห์ครับ ความเป็นมาของบริษัท Indorama Ventures นะครับ ในช่วงแรก สิบห้า ปีแรกของบริษัท อินโดรามาโฮลดิ้งนะครับ ได้พัฒนากลุ่มธุรกิจที่หลากหลาย เริ่มต้นจากการเป็นผู้ผลิตเส้นใยขนสัตว์รายแรกของประเทศไทย ก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจเคมีภัณฑ์ครับ และประสบความสำเร็จในฐานะผู้ผลิต พี อี ที และเส้นใยโพลีเอสเตอร์รายใหญ่ที่สุดในประเทศครับ จากนั้นได้มีการขยายธุรกิจไปยังภูมิภาคต่างๆ โดยเข้าสู่กิจการในทวีปอเมริกาและทวีปยุโรปครับ ทำให้กลายเป็นผู้ผลิตสารตั้งต้น พี ที เอ รายใหญ่ในอุตสาหกรรมและผู้ผลิต พี อี ที ระดับโลกครับ บริษัท Indorama Holding นะครับ เข้าสู่ธุรกิจปิโตรเคมีด้วยการก่อตั้งโรงงานผลิตเม็ดพลาสติก พี อี ที ในประเทศไทยครับ และเป็นรายแรกนะครับที่ผลิตเส้นด้ายจากขนสัตว์ครับ และได้ทำการขยายธุรกิจ พี อี ที ไปยังสู่ระดับนานาชาติด้วยครับ ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริษัท Indorama Holding เปลี่ยนมาดำเนินธุรกิจภายใต้นามบริษัท Indorama Ventures จำกัด หรือ IVL ครับ และขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องไปยังทวีปยุโรปในประเทศอิตาลี เนเธอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ และโปแลนด์ครับ สร้างฐานในทวีปเอเชียโดยการเข้าซื้อกิจการโรงงานผลิตเม็ดพลาสติก พี อี ที ในมณฑลขวางตุ้งของประเทศจีนครับ และโรงงานผลิตเส้นใยในประเทศไทยและอินโดนีเซียด้วยครับ เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มสำหรับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขอนามัยยานยนต์และอุตสาหกรรมครับ ในระยะเวลา สี่ ปีนี้ถือเป็นช่วงแห่งการเติบโตของ Indorama Ventures เพื่อเพิ่มผลิตการอย่างรวดเร็ว ขยายธุรกิจด้วยกลยุทธ์การเข้าซื้อกิจการทั่วโลก รวมถึงในประเทศแคนาดา จีน กานา อินเดีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น ไนจีเรีย ฟิลิปปินส์ สเปน ไทย ตุรกี สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และอื่นๆครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เสริมสร้างตำแหน่งผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลก บริษัท Indorama Ventures สร้างความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมโดยการก้าวหน้าขึ้นเป็นผู้ผลิตสารตั้งต้น พี แอล เอ และมีโรงงานผลิตสารตั้งต้น เอ็น ดี ซี แห่งเดียวในโลกครับ สำหรับธุรกิจ พี อี ที มีการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนในอินเดีย ทำให้ IVL กลายเป็นผู้ผลิต พี อี ที รายใหญ่อันดับสองของประเทศ การเข้าซื้อกิจการเพิ่มเติมในทวีปยุโรปเสริมสร้างความแข็งแกร่งในตลาด พี อี ที และความก้าวหน้าในธุรกิจเส้นใยและสิ่งทอเสริมกำลังในตลาดยานยนต์สำหรับ IVL ครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงต่อๆไปนะครับ บริษัทเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลกก้าวสู่อนาคตครับ การเติบโตถือเป็นศูนย์กลางของกลยุทธ์ทางธุรกิจของบริษัท IVL ครับ เพื่อยกระดับความแข็งแกร่งในการเข้าซื้อกิจการและบูรณาการสินทรัพย์ พร้อมมุ่งดำเนินงานทั่วทุกภูมิภาค และความหลากหลายด้านรูปแบบธุรกิจครับ โดยที่จะมุ่งเน้นไปที่การสานต่อเส้นทางทางการเป็นบริษัทเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลกอย่างแท้จริงครับ ความยั่งยืนเป็นหลักสำคัญของทุกขั้นตอนการดำเนินธุรกิจของบริษัท Indorama Ventures ครับ อีกทั้งยังวางรากฐานระยะยาวที่จะสร้างความมั่นใจได้ว่าเรานั้นเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเสริมสร้างคุณค่าอย่างมีประสิทธิภาพ และคว้าโอกาสต่างๆ ทางธุรกิจได้ต่อไปครับ ธุรกิจรีไซเคิลพลาสติก พี อี ที นะครับ ที่ Indorama Ventures นะครับ เขาเชื่อกันว่าพลาสติก พี อี ที ที่ผ่านการรีไซเคิลเป็นพลังงานขับเคลื่อนใหม่สำหรับการเติบโตที่ยั่งยืน เราเข้าใจว่าผู้คนจำนวนมากทั่วโลกนั้นปรารถนาที่จะมีสภาพแวดล้อมที่ยั่งยืนในอนาคต จึงมีแรงกดดันต่อพลาสติกเป็นอย่างมาก ท่ามกลางความท้าทายนี้เป็นโอกาสสำคัญของ พี อี ที ซึ่งเป็นพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังมีปริมาณคาร์บอนฟุตพริ้นท์ต่ำกว่าวัสดุปัจจุภัณฑ์ชนิดอื่นๆ เช่น แก้วและอลูมิเนียมครับ การรีไซเคิลของบริษัท Indorama Ventures ในปีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันนะครับ ได้รีไซเคิลไปมากถึง หนึ่งพัน ล้านขวดแล้วครับ การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ของบริษัท Indorama Ventures ได้จดทะเบียนแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนจำกัด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ ณ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีทุนจดทะเบียนจำนวน ห้าพันล้านหกแสนบาทครับ ทุน ทุนชำระแล้วจำนวน สี่พันล้านแปดแสนบาทครับ โดยแบ่งเป็น หุ้นสามัญจำนวน สี่พันล้านแปดแสนหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ หนึ่ง บาทครับ โดยผู้ถือหุ้นรายใหญ่คือนายอาโลกโลเฮีย ถือหุ้นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า และบุคคลที่มีความสัมพันธ์ทางครอบครัวโดยตรง ถือหุ้นร้อยละ สี่สิบเก้า โดยมีสิทธิออกเสียงร้อยละ เจ็ดสิบหก ของจำนวนสิทธิออกเสียงทั้งหมดครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เสนอขายหุ้นที่ออกใหม่ให้แก่ประชาชนทั่วไป จำนวน สี่ร้อย ล้านหุ้นครับ ที่ราคาเสนอขายหุ้นละ สิบจุดสองศูนย์ บาทครับ และได้รับเงินสดจากการเสนอขายหุ้นรวม สี่พัน ล้านบาทครับ รายละเอียดที่เกี่ยวกับทุนนะครับ ราคาพัด หนึ่งจุดบาทครับ หุ้นสามัญทุนจดทะเบียน ห้าพัน ล้านหกแสนบาทครับ ทุนทุนจดทะเบียนชำระแล้ว ห้าพัน ล้านหกแสนบาทครับ รายละเอียดเกี่ยวกับจำนวนหุ้นนะครับ หุ้นสามัญจำนวนหุ้นจดทะเบียนกับตลทนะครับ ห้าพัน ล้านหกแสนหุ้นครับ จำนวนหุ้นชำระแล้วนะครับ ห้าพัน ล้านหกแสนหุ้นครับ สิทธิออกเสียง หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ จำนวนหุ้นที่มีสิทธิออกเสียงหักหุ้นซื้อคืนนะครับ ณ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ห้าพัน ล้านหกแสนหุ้นครับ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ห้าพัน ล้านหกแสนหุ้นครับ ข้อมูลทางการเงินสำคัญนะครับ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ กำไรต่อบาทและหุ้นนะครับ ติดลบ สามจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ อัตรากำไรขั้นต้น สิบสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อัตรากำไรสุทธิติดลบ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ อาร์ ศูนย์สี่ ติดลบ จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ครับ อาร์ ศูนย์ อี ติดลบ สิบเก้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อมูลณวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ พี อี พี วี บี ศูนย์จุดเก้าห้า เท่าครับ อัตราตอบแทนเงินปันผลต่อปีนะครับ สามจุดเก้าสอง ต่อปีครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ สองจุดห้าสอง ต่อเท่าครับ